นี่พี่แม็ก พี่แอบดูมือถือฉันตอนที่ฉันอาบน้ำเหรอ
อืม ใช่ เห็นเธอคุยกับผู้ชายคนหนึ่งด้วยนี่ ดูสนิทสนมกันมากเลยใช่ไหม แล้วยังนัดจะไปเที่ยวด้วยกันที่พัทยาอยู่นี่
เออเขาก็แค่เพื่อนเก่าฉันที่มหาลัยอะ
คงสนิทสนมกันมากเลยนะ แต่ไม่เป็นไร ถ้าอยากไปเที่ยวอ่ะก็ไปเถอะ
จริงเหรอคะ พี่แม็กเนี่ย ดีที่สุดเลยอะ ฉันยังกังวลอยู่เลย คิดว่าพี่จะไม่ให้ฉันไปซะอีก ไม่คิดเลยนะคะว่าพี่อะจะอนุญาตให้ฉันไป ฉันเนี่ย รักพี่ที่สุดเลย
อืม ว่าแต่เธอสองคนเป็นเพื่อนกันจริงๆเหรอ
จริงสิคะ ฉันจะโกหกพี่ทำไมล่ะ
อืม งั้นก็ไปเถอะ เที่ยวให้สนุกนะ
เออพี่แม็ก พี่ไว้ใจฉันไปกับเขาจริงๆเหรอ เขาเป็นผู้ชายนะ พี่ไม่กลัวว่าฉันกับเขาจะมีอะไรกันเหรอ
กลัวไปก็ไม่มีประโยชน์หรอก คนจะไปอ่ะ ยังไงมันก็ไปอยู่ดี
แต่ว่ารอบเนี้ยฉันไปเป็นเดือนเลยนะ
ทำไมต้องไปเป็นเดือนเลยล่ะ
ก็เขาบอกว่าเขาจะพาฉันเที่ยวทั่วไทยเลยนะ กรุงเทพพัทยาระยองสุราษฎร์หัวหินภูเก็ต ก็น่าจะใช้เวลาเป็นเดือนเลยนะ
ไม่เป็นไรหรอก ไปเที่ยวให้สนุกเถอะ เดี๋ยวคอนโดเนี่ย พี่จะดูแลเอง
แหมพี่แม็กเนี่ยเปลี่ยนไปแล้วจริงๆ ตอนเนี้ยกลายเป็นคนไม่ขี้หึง มีเหตุผล แล้วก็ไม่ควบคุมชีวิตส่วนตัวฉันอีก
ที่ผ่านมาเวลาสาวออกไปเที่ยวข้างนอก พี่ก็จะคอยโทรตามตลอด แต่พอสากลับมาเราก็ทะเลาะกันอย่างหนัก พี่คิดว่าแบบเนี้ยมันไม่มีความสุขเลยอะพี่มาลองย้อนมองตัวเองนะพี่ว่าที่ผ่านมาเป็นพี่เองแหละผิดที่เข้าไปบงการชีวิตสามากเกินไปอะพี่ไม่ควรไปก้าวก่ายชีวิตสาพี่ควรเคารพทุกการตัดสินใจของสา
พี่แม็ก พี่คิดอย่างที่พี่พูดจริงๆเหรอ
ใช่สิ
พี่แม็กเนี่ยดีแล้วก็เข้าใจฉันที่สุดเลย ยิ่งอยู่เนี่ยฉันก็ยิ่งรักพี่มากเพิ่มขึ้นไปทุกวันเลย
อืมไปเตรียมตัวเถอะ
เออแล้วพี่จะไม่ไปส่งฉันที่สนามบินเหรอ
อืมไม่อ่ะพอดีพี่ติดงานอ่ะเดี๋ยวสาเรียกแกไปเองแล้วกันนะ
ได้ค่ะ งั้นเดี๋ยวฉันไปเตรียมตัวก่อนนะ พี่ใหม่คะ ฉันไปก่อนนะ
โชคดีนะ ดูแลตัวเองด้วย เมื่อเธอก้าวออกจากห้องนี้ไป พี่ก็รู้แล้วล่ะ ความรักครั้งนี้พี่แพ้ หลังจากที่เธอก้าวออกจากห้องนี้ไป พี่ก็ตัดสินใจขายคอนโดนี้ทิ้ง แล้วก็จบความสัมพันธ์ของเราไว้ที่นี่
พี่ใหม่คะ ฉันถึงแล้วนะ ทำไมฉันโทรหาพี่ไม่ติดเลยอะ พอดีว่าฉันลืมเอากุญแจคอนโดไปด้วยอะ พี่อยู่ห้องหรือเปล่า พี่ใหม่คะ ฉันกลับมาแล้วค่ะ เปิดประตูให้หน่อย
มาหาใครเหรอคะ
นี่คุณเป็นใครอะ มาอยู่ห้องฉันได้ยังไง
เออ นี่คุณมาผิดห้องหรือเปล่าคะ นี่มันห้องฉันค่ะ ฉันเพิ่งซื้อเมื่อเดือนที่แล้ว จะเป็นห้องคุณไปได้ยังไง
พี่ใหม่
คุณคะ พอได้แล้วค่ะ ออกไปเลยนะคะ
ค่ะ ไม่สามารถติดต่อเลขหมายปลายทางได้ในขณะนี้ Sorry, it is not possible to reach the number.
พี่ใหม่ ฉันขอโทษ ฉันผิดไปแล้วอะ
สา ครั้งนี้เรากลับไปเป็นเหมือนเดิมไม่ได้แล้วจริงๆ พี่อยากให้เธอรู้ว่าครั้งหนึ่งพี่เคยรักเธอมาก เคยทำดีกับเธอเท่าที่ผู้ชายคนหนึ่งจะทำได้ เคยพยายามรักษาความสัมพันธ์ของเรา ผิดที่ไม่ได้เป็นผู้ชายในแบบที่เธอชอบ แบบที่เธอต้องการ การเลิกลากันคงจะเป็นวิธีที่ดีที่สุดสำหรับเราแล้ว เพื่อที่เธอจะได้ไปใช้ชีวิตในแบบที่เธอชอบ
ที่รักคะ คุณเรียกฉันมามีเรื่องอะไรเหรอคะ อุ๊ย นี่เมียเก่าก็มาด้วยเหรอ
ดาว คุณมาทำไมตอนนี้เนี่ย ผมบอกให้คุณมาตอนเย็นไม่ใช่เหรอ
โอ๊ยหยุดหยุดหยุดต้องเข้ามาใกล้ฉัน เหม็นกลิ่นอะไรก็ไม่รู้อ่ะ
พอได้แล้วดาว ซี เดี๋ยวคุณกลับไปก่อนนะ ส่วนค่าเทอมลูก ผมค่อยโอนให้ทีหลังนะ พอดี ตอนนี้บริษัทผมมีปัญหานิดหน่อยนะ
ฉันไม่รีบค่ะ เอ่อ บริษัทของคุณมีปัญหาใช่ไหมคะ
ไม่มีอะไรหรอก เรื่องเล็กน้อยน่ะ
ถึงบริษัทจะมีปัญหาน่ะ มันก็ไม่เกี่ยวกับเธอ คนขายของชำบ้านนอกอย่างเธอน่ะ จะมีปัญญาช่วยอะไรเขาได้ ที่รักคะ ถ้าคุณมีปัญหาอะไรเนี่ย บอกฉันคนเดียวก็พอค่ะ
งั้นก็ดีเลยครับ ตอนนี้บริษัทเราหมุนเงินไม่ทัน พรุ่งนี้ต้องจ่ายค่าสินค้าแล้ว เงินที่มีอยู่ในบริษัท ตอนนี้ก็ไม่พอจ่าย แล้วอีกอย่างนะ ผมไม่ได้จ่ายค่าผ่อนบ้านมาหลายเดือนแล้ว คุณช่วยขายรถที่ผมเคยซื้อให้คุณ แล้วเอาเงินมาช่วยบริษัทก่อนได้ไหม
<laughs> นี่คุณล้อฉันเล่นใช่ไหมคะ บริษัทพอจะใหญ่โตขนาดเนี้ย แม้แต่ค่าผ่อนบ้าน คุณยังไม่มีปัญญาจ่ายเลยเหรอ
ถ้าผมไม่จ่ายค่าผ่อนบ้านวันนี้ บ้านเราจะโดนยึดนะ ที่ที่ผมพอจะไปหายืมเงินได้ ผมก็ไปหายืมมาหมดแล้ว แต่ก็ยังไม่พอเลย
นี่ นี่คุณพูดเหมือนคุณจะล้มละลายเลยอะ
ใช่
เอ่อ ถ้างั้นคุณสองคนคุยกันไปก่อนนะคะ ฉันขอตัวก่อนค่ะ
นี่ ไม่ใช่ว่าฉันไม่อยากจะช่วยคุณหรอกนะ แต่รถที่คุณซื้อให้ฉันอะฉันก็ต้องใช้ ไม่รู้แหละ ฉันไปก่อนนะ พอดีว่าต้องเอารถไปเข้าอู่เช็คระยะ ไปละ
ดาว ดาว
คุณแม็กคะ โครงการบ้านที่คุณแม็กให้ฉันไปดูไว้ ตอนนี้เหลือหลังสุดท้ายแล้วนะคะ
ซื้อสดเลย
ได้ค่ะ เดี๋ยวฉันจะรีบจัดการให้นะคะ แล้วจะเป็นชื่อของใครเหรอคะ
อืม ยังไม่ต้องลงเป็นชื่อใคร เดี๋ยวคุณไปจัดการเรื่องให้เสร็จ แล้วก็เอากุญแจบ้านมาให้ผม ส่วนจะให้เป็นชื่อของใคร เดี๋ยวผมจะแจ้งคุณอีกที
ได้ค่ะ
มันจะไปไหนของมัน
คุณคะ ฉันเพิ่งไปถอนเงินสดจากธนาคารมา มีอยู่ห้าแสนบาท ฉันช่วยคุณได้เท่านี้ คุณเอาไปใช้ก่อนนะคะ
คุณเอากลับไปเถอะ ที่จริงแล้วบริษัทผมไม่ได้มีปัญหาอะไรหรอก ที่ผมทำไปทั้งหมด เพราะผมอยากรู้ว่าถ้าผมลำบากจริงๆ ยังจะมีใครยืนอยู่ข้างผมบ้าง
ไม่มีปัญหาก็ดีแล้วค่ะ งั้นฉันขอตัวก่อนนะคะ
เดี๋ยวก่อนสิ นี่เป็นชุดกุญแจบ้านหลังใหม่ที่ผมซื้อเอาไว้ ผมยกมันให้คุณนะ
เออฉันรับไว้ไม่ได้หรอกค่ะ
คุณรับไว้เถอะ เมื่อก่อนผมเคยสัญญาว่าผมจะดูแลคุณตลอดไป แต่ผมก็ทำตามสัญญาไม่ได้ เพราะฉะนั้นผมอยากใช้บ้านหลังนี้ ชดเชยสิ่งที่ผมทำไม่ได้ รับไว้เถอะนะ
คุณคะ ฉันรับไว้ไม่ได้จริงๆค่ะ อีกอย่าง ฉันก็หาเงินได้อยู่
ผมรู้นะว่าคุณต้องทำงานเลี้ยงลูกคนเดียว ผมรู้ว่าคุณเหนื่อยมาก ผมจึงอยากให้คุณกับลูกได้อยู่บ้านหลังดีๆ ผมอยากให้คุณรับมันไว้จริงๆนะ
คุณทำอะไรอยู่คะ
ดาว เราเลิกกันเถอะ
เลิกทำไมคะ ทำไมเราต้องเลิกกันด้วยอ่ะ
ก็เพราะวันนี้ คุณทำให้ผมตาสว่างไง ตอนที่ผมลำบาก คุณไม่เคยแม้แต่จะคิดอยู่ข้างผม ผมคิดว่าคุณเป็นสามีภรรยากัน ถ้าเกิดเราเจอปัญหาอะไร เราก็ควรจะอยู่แก้ปัญหาด้วยกัน แต่คุณกลับทิ้งผมให้แก้ปัญหาอยู่คนเดียว แม้แต่กำลังใจ คุณยังไม่มีให้ผมเลย
แม่ คุณพูดมาได้ไงคะว่าฉันไม่อยู่ข้างคุณอ่ะ ฉันก็ยืนอยู่ตรงนี้ไงคะ
เมื่อก่อนที่คุณเข้ามาหาผม ก็เพราะว่าผลประโยชน์ วันนี้ก็เหมือนกัน ที่คุณกลับมาหาผม ก็เพราะว่าผลประโยชน์ใช่ไหม ผู้หญิงอย่างคุณน่ะ ไม่ควรค่าที่ผมจะรักหรอก แล้วตั้งแต่วันนี้ต่อไป ผมไม่ใช่ตู้ เอ ที เอ็ม ของคุณอีกแล้ว
ได้ คุณจำเอาไว้เลยนะ สักวันคุณจะต้องเสียใจ
เก็บไว้นะ
พ่อคะ หนูพาแฟนมาหาพ่อด้วยค่ะ
เจ้านาย
แกออกไปคุยกับฉันข้างนอกเดี๋ยวนี้ ฉันดูแลแก รักแกเหมือนน้องชาย แต่แกแอบมาจีบลูกสาวฉันนี่นะ แล้วแกคบกับลูกสาวฉันนานแค่ไหน
หนึ่งปีครับ
หนึ่งปี แล้วแกทำอะไรลูกสาวฉันหรือยัง คุยกับแฟนอยู่เหรอ
อ่า ไม่ใช่ครับ
ถ้าไม่ใช่ก็ต้องเป็นคนที่แอบชอบถ้าแอบชอบต้องจีบเลย
เขายังเป็นนักศึกษาอยู่เลยครับ ส่วนผมก็เป็น แค่ช่างซ่อมรถธรรมดาธรรมดาคนหนึ่ง ผมไม่รู้จะไปจีบเขายังไงอ่ะ
อืม นักศึกษาแล้วไง นายก็ไม่เลวนะฟู่ หน้าตาก็ดี ซ่อมรถก็เก่ง ฉันยังชอบเลยผู้ชายที่ขยันและหนักแน่นแบบนาย
แต่ผมไม่มีประสบการณ์จีบผู้หญิงเลยอ่ะ ไม่รู้จะเริ่มต้นยังไงดีอะครับ
เดี๋ยวฉันสอนนายเอง จีบผู้หญิงมันง่ายนิดเดียว
จริงครับเจ้านาย ถ้าผมจีบติดนะ ผมเลี้ยงเขาเจ้านายเลย
ก่อนอื่นนายต้องรู้ก่อนว่าผู้หญิงก็ชอบผู้ชายที่เป็นผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ อบอุ่น เอาใจเก่ง ตอนนายคุยกับเขา นายก็ต้อง พูดโทนเสียงต่ำๆเบาๆน่าดึงดูด
อาซี ซี ซีดื่มอะไรดีครับ ผมสั่งให้
เออ พี่ลืมเอาเสียงตัวเองไว้ที่บ้านเหรอคะ
เออ ซีมีอะไรติดผมอ่ะ
อ๋อ เออคือ ผมเนี่ยถ้าไปต่อมาค่ะ พอดีฉันมีธุระฉันไปก่อนนะคะ
บ๊ายบาย
ว่าไงน้องชาย
เจ้านายครับ วิธีเจ้านายสอนผมเนี่ย ใช้ไม่ได้ผลเลยอะครับ ผมรู้สึกว่าเขาไม่สนใจผมเลยอะ
ฟังไง ผู้หญิง ทุกคนน่ะขี้อาย ชอบเล่นตัว เอางี้ฉันจะบอกอะไรให้นายน้องชาย นายต้องทำตัวให้เป็นผู้ชายที่มีความอ่อนโยนเอาใจเก่ง และนายต้องพยายามหาทางให้เขาเห็นความเป็นลูกผู้ชายของนาย ทำให้รู้สึกว่าเราเป็นที่พึ่งของเขา นายช่วยเหลือเขาได้ทุกอย่าง ทำให้เขารู้สึกอุ่นใจแล้วก็ ตัดสาย
โอ้ น้ำนี้หนักมากเนี่ยซีคงยกไม่ไหวอ่ะเดี๋ยวพี่ยกไปเองนะ
เฮ้ย พี่ พี่จะยกน้ำนี่มาทำไมเนี่ย น้ำเนี่ยไม่ใช่ของฉัน
อ๋อเหรอ
โอเคค่อยๆค่อยๆ มีตัวเดียวนะตัวเนี้ย
เจ้านายครับ วิธีที่เจ้านายสอนผมอ่ะมัน ใช้ไม่ได้ผลเลยอ่ะ
เป็นไปไม่ได้ วิธีจีบผู้หญิงเนี่ย ฉันสืบทอดมาจากบรรพบุรุษของฉันเลยนะ หรือว่า ฉันว่าผู้หญิงเขารอคำบอกรักจากนายอยู่ก็ได้
แต่ว่าผมดูเขายังไงเขาไม่สนใจผมเลยอ่ะ ผมว่าช่างมันเถอะ
หืมไม่ได้ไม่ได้จีบผู้หญิงจะช่างมันเถอะจะป๊อจะตายไม่ได้ นายไปนัดเจอเขาใหม่เลย แต่ฉันว่า นายอาจจะเข้าใจวิธีที่ฉันสอนไปแบบผิดๆ มา มันมีวิธี <coughs> ฉันจะสอนวิธีจีบผู้หญิงที่ดีที่สุดให้กับนาย ผู้หญิง ชอบผู้ชายที่การแต่งตัว นายไปเปลี่ยนซะ แล้วไปนัดเจอเขาใหม่ได้เลย
วิธีนี้ มันจะได้ผลเหรอครับ
นายเชื่อฉันสิเสื้อตัวเนี้ยฉันเก็บมาสิบปี แล้วก็เพราะเสื้อตัวเนี้ย ฉันถึงจีบอาซอติด ได้แต่งงานอยู่กินกับอาซอมาจนถึงทุกวันนี้ ถ้าครั้งนี้แกยังจีบไม่ติด ฉันจะยกอู่นี้ทั้งหมดให้แกเลย เอาไปเปลี่ยนซะ อือหือ นายเนี่ยมันหล่อเกือบเท่าฉันตอนหนุ่มๆเลยนะ อ่ะเดี๋ยววันเกิดเขานายเตรียมของขวัญอะไรให้เขา เขาเกิดวันเดียวกับลูกสาวฉันเลย
นี่ไงครับ
โอ๊ย มันไม่ได้ ไอ้ของอย่างนี้ เอาให้ลูกสาวฉันนะลูกสาวฉันยังโยนทิ้งเลย
แล้วงั้น ผมจะให้อะไรดีอ่ะ
มันต้องนี่ แล้วก็นี่ ถ้าครั้งนี้นายจีบสำเร็จนะ ฉันจะให้นายหยุดงานหนึ่งปี ให้ไปมีความสุขกับแฟนใหม่ของนายให้หนำใจไปเลย
ขอบคุณครับเจ้านาย
อืม นี่ใครให้พี่แต่งตัวแบบนี้คะเนี่ย ฉันหมายถึงว่ามันแปลกดีอะค่ะดูน่ารักดีนะคะ
สุขสันต์วันเกิดนะ
ขอบคุณค่ะ อืม พี่เนี่ยเป็นคนแปลกๆแต่มีรสนิยมในการเลือกของขวัญซะด้วย
ซีชอบอ่ะก็ดีแล้ว
ค่ะ งั้นไปกันเถอะนะคะ เออคือ เออ ฉันมีอะไรจะสารภาพ
ซี ทำผิดอะไรเหรอ
ผิดที่รักพี่ไง
อืม อืม ฉันบอกนายแล้วไง วิธีของฉันมันได้ผล ฉันให้นาย หยุดงานไปเลยหนึ่งปีโดยไม่หักเงินเดือน นายไปมีความสุขกับแฟนของนายให้หนำใจไปเลย
ขอบคุณเจ้านายมากนะครับ ผมจะ กลับไปเลี้ยงข้าวเจ้านายนะครับ
เธอสองคนเป็นแฟนกันจริงๆเหรอ
ใช่ค่ะ ก็พ่อเป็นคนบอกหนูเอง ว่าพ่อเนี่ยชอบผู้ชายขยันแล้วก็หนักแน่นเหมือนพี่ฟูไม่ใช่เหรอคะ
แล้วถ้าเธอสองคนแต่งงานกัน ฉันต้องเรียกเขาว่าอะไร ไอ้น้องชาย ไอ้ลูกเขย งั้นเรียกไอ้ลูกน้องแล้วกัน